สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เดี๋ยวเราจะมารีวิว ใบตัดหญ้านะผมเชื่อว่าหลายๆคนคงเคยใช้เครื่องตัดหญ้ากันนะครับ ผมจะมารีวิวใบตัดหญ้า มี2แบบนะครับ ที่ผมจะมารีวิววันนี้เป็นใบแบบ ใบเลื่อยแล้วก็ใบตัดยาวนะครับ เห็นกันไหมครับ นี่นะครับเป็น ใบเลื่อย แบบใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ที่ผมซื้อมาจาก Shopee นะครับ นี่ครับ จะเป็นแพ็กเกจแบบนี้ ซื้อมาจาก Shopee ในราคาใบละ59 บาทนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าใบเลื่อยแบบเนี้ยจะตัดดีไหมเหมาะกับหญ้าอะไรนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งที่ผมจะมารีวิวก็คือ แบบนี้นะครับแบบที่ติดมาคู่ตัวกับเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นใบเหล็กธรรมดานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ระหว่างใบเหล็กธรรมดาที่ติดมากับเครื่อง ตัดหญ้า แล้วก็ ใบที่เป็น ใบเลื่อยแบบนี้นะครับแบบไหนจะน่าใช้ดีคมหรือว่าทนทานกว่ากันนะครับ เหมาะสมกับการใช้งานแบบไหนนะครับ เดี๋ยวลองไปติดตั้งกันดูกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานติดตั้งเจ้า ใบเลื่อยวงเดือนดูก่อนนะครับว่าจะใช้งานเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราจะลองอันนี้เป็นอันดับแรกนะครับ ติดตั้งใบเข้าก็หมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ หมุนทวนเข็มนาฬิกาคือหมุนย้อนนะครับ เราจะได้เป็นการหมุนเข้านะครับ ส่วนถ้าเราหมุนตามเข็มนาฬิกาจะเป็นการคลายน็อตออกนะครับ ต้องขันล็อกให้แน่นๆนะครับเพื่อป้องกันอันตรายนะครับ ต้องมีตัวนี้ เป็นตัวยึดอีกทีนึงนะครับ โอเคเรา ขันแน่นละแน่นเลย ตอนนี้เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับติดตั้งใบเสร็จแล้วนะครับดูนะครับเราโยกขยับดูว่าใบคลอนใบแน่นดีหรือเปล่านะครับ เราต้องติดตั้งให้แน่นที่สุดนะครับเพื่อจะได้ปลอดภัยนะครับ แล้วอย่างก่อนที่เราจะทดลองใช้นะครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมีเครื่องป้องกันนะครับ ถุงมือนะครับ อย่าลืมกันเศษ วัสดุกระเด็นใส่มือนะครับ ตอนที่เราตัดหญ้านะครับ หน้ากากครับ หน้ากากกันกระเด็นนะครับ อันนี้ผมใช้แบบเป็นตะข่ายนะครับ มันจะมี2แบบคือเป็น แบบพลาสติกใสนะครับ กับแบบที่เป็นตะข่าย อันนี้ผมเลือกใช้แบบที่เป็นตะข่ายนะครับ อันนี้ก็ซื้อมาจาก Shopee เหมือนกัน นานแล้วใช้มาน่าจะ2ปีแล้วครับ ในราคา100น่าจะ130 บาทครับ แล้วก็บูทยางนะครับ บูทยางที่ ยาวๆหน่อยครับ ยาว สูงหน่อยที่ขนาดพอเหมาะนะครับ ให้ป้องกัน หน้าแข้งหัวเข่าได้นะครับ ใส่กางเกงขายาวด้วยนะครับ ครับหลังจากเราใส่เครื่องป้องกันเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาทดสอบกันเลยนะครับ ใบตัดหญ้าแบบแรกนะครับ ที่เป็นใบเลื่อยวงเดือนนะครับ ว่าจะ คมน่าใช้งาน หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวทดสอบกันเลยนะครับ คมมากนะครับ ตัดแบบ เรียบเนียนมากเลยครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะนะครับ มันคมมากๆ ตัดเบาเครื่องมากเลยนะครับ มันคมมากเลยนะครับ เราไม่ต้องออกแรงเยอะในการตัดเลยครับ มันตัดไปเบาๆนิ่มๆ แล้วก็ ตัดหญ้าแบบง่ายมากเลยแบบไม่ต้องออกแรงเหนื่อยมากครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนอีกใบหนึ่ง เราลองมาดูกันนะครับว่า ใบที่แถมมากับเครื่อง จะคุณภาพเป็นไงน่าใช้ ระหว่างใบเลื่อยวงเดือนกับใบเลื่อยที่แถมมากับเครื่องยนต์นะครับ ว่าอันไหนจะน่าใช้กว่ากันนะครับ ทีนี้เรามาดูใบแบบที่แถมมากับตัวเครื่องตัดหญ้านะครับ เป็นใบยาวนะครับ ว่าดูซิว่าแบบ เลื่อยวงเดือนกับใบยาวเนี่ยแบบไหนจะคมแล้วก็ใช้งานง่ายน่าใช้ตัดแล้วไม่เหนื่อยกว่ากันนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูเลยครับ ก็สัมผัสได้ถึงความ แตกต่างนิดหน่อยนะครับ ระหว่างใบตัดหญ้าที่แถมมากับ เครื่องตัดหญ้ากับใบตัดหญ้าที่เป็นวงเดือนนะครับ ใบ ตัดหญ้าที่แถมมาก็จะ คมเหมือนกันนะครับใช้งานได้ดีเหมือนกันแต่ว่า ความ นิ่มนวลความที่ว่า ตัดแล้วรู้สึกว่า ไม่ต้องออกแรงเยอะก็จะเป็นใบตัดหญ้าแบบวงเดือนมากกว่านะครับ ส่วนการตัดหญ้าที่แบบรกๆหรือเป็นเถาวัลย์เนี่ยยังไม่แน่ใจว่า แบบไหนจะใช้งานได้ดีกว่ากันนะครับ มาสรุป คุณภาพการใช้งานนะครับ ใบตัดหญ้าทั้งสองแบบนี้ครับ ก็ดีทั้งคู่นะครับ ดีทั้งคู่เลยอันนี้ ที่ผมใช้เมื่อกี้จะเป็นด้านนี้นะครับด้านที่คมนะครับเพราะด้านนี้ที่ใช้มานานแล้วมันจะเริ่มไม่คมแล้ว ก็ใช้งานง่ายแล้วก็ คมตัดง่ายเหมือนกันทั้งคู่นะครับ แต่ว่า ใบเนี่ยนะครับ ใบตัดหญ้าที่เป็นแบบเลื่อยวงเดือน จะ ตัดต้นไม้ หรือว่าพวกต้นกระถินต้นอะไรครับต้นไม้ขนาดใหญ่ๆ จะไม่สะท้านมือแบบตัดง่ายเหมือนใช้เลื่อยตัดเลยครับ แต่ต้องระวังนิดนึงต้องระวังถ้าต้นใหญ่มากมันก็จะหนีบนะครับ มันก็จะหนีบใบเราทำให้อาจเกิดอุบัติเหตุหรืออาจเกิดการสะท้านกระเด็นเข้ามาหาตัวเราเองได้นะครับต้องคอยระวังนิดนึงนะครับ ส่วน ใบตัดหญ้าแบบที่แถมมากับตัวเครื่องนะครับ ใบนี้แนะนำว่าตัดหญ้าอย่างเดียวนะครับ ตัดต้นไม้หรือว่า พวก วัสดุที่เป็นของแข็งๆเนี่ยไม้แข็งหรือว่าอะไรที่เป็นไม้ยืนต้นนะขนาดเล็กครับ ตัดได้นะครับ แต่ว่าไม่ดีไม่แนะนำครับ เพราะว่ามันสะท้านมันกระเด็นแล้วก็ทำให้ ใบหมดคมได้เร็วนะครับ เนี่ยครับอย่างที่ผมใช้นะครับใบมันจะหมดคมได้เร็ว แล้วก็อันนี้คือตัดโดนดินโดนหิน บ่อยๆนะครับ แต่อันนี้คือถ้าในแปลงในสถานที่ที่เราตัดหญ้านะครับ มันมีต้นไม้ ต้นกระถิน หรือว่าต้นไม้ที่เป็นไม้แข็งๆเยอะ พวกหญ้าพงหญ้าอะไรที่เป็นไม้ ต้นใหญ่ๆครับ ใบเนี้ยจะตัดง่ายมากเลยครับ ตัดแบบ ไม่รู้สึกเลย ตัดแบบเข้าไปเลย แล้วก็ ขาดไปเลยแบบง่ายดายมากครับ งั้นผมก็ขอจบการรีวิวใบตัดหญ้าทั้งสองแบบไว้เพียงเท่านี้นะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์กับหลายๆท่านนะครับ ที่จะเลือกใช้ใบตัดหญ้านะครับ ขอจบการรีวิวไว้เท่านี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำช่องต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ